ผมเตือนครั้งสุดท้ายนะครับ ออกความเห็นเชิงวิชาการสร้างสรรค์ทำได้ แต่ถ้ามีผลกระทบ ต่อทีมงาน ต่อโจทก์ ต่อพยานบุคคล ต่อพยานแวดล้อม ผมจำเป็นต้องใช้ มี2วิธีด้วยกัน คือ 1. ดำเนินการตามกฎหมายปกติ 2. คือร้องเรียนมารยาททนายความ 3. คือใช้วิถีทางการเมือง กับทุกคนที่เกี่ยวข้อง ผมไม่ได้บอกว่าวิธีไหนนะ
อ่ะ
แต่ผมเตือนเป็นครั้งสุดท้าย
เดี๋ยวนะคะคุณผู้ชมได้ยินใช่ไหม
และผมจะไม่
ค่ะ
ว่าสสเต้เนี่ยเขามีการออกมาไลฟ์นะคะในช่วงที่ผ่านมา
พูดอีก ด้วยความที่รู้จักทุกคน
ในเพจ Facebook ของตัวเองนะคะก็มีใจความว่าฝากไปถึงทนายที่ถูกระบุชื่อ
อืม
มีใครบ้างนะก็มีทนายเดชาทนายสิทธาทนายรณรงค์แล้วก็ทนายรัชพลมีการบอกว่าออกมาขอเตือนเป็นครั้งสุดท้าย
ค่ะ
ทนายเหล่านี้สามารถแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ได้แต่จะต้องไม่กระทบกับโจทก์บุคคล
ค่ะ
นะคะเนี่ยหน้านิ่งมากเลยนะสสเต้หน้านิ่งมากเลยแล้วก็บอกว่าวิธีที่จะใช้ในการที่จะมาจัดการเรื่องนี้ก็คือ 1 การดำเนินการตามกฎหมายปกตินี่แหละ
อืม ค่ะ อืม
2. ร้องเรียนมารยาททนายความหรือวิธีการทางการเมืองกับบุคคลที่เกี่ยวข้องผมไม่บอกว่าจะใช้วิธีไหนแต่ผมเตือนครั้งสุดท้ายและจะไม่พูดอีกเพราะทุกคนไม่อยากทำอะไรไปมากกว่านี้
อืมค่ะ
นะคะอ่ะเดี๋ยวขอมาดูคอมเมนต์คุณผู้ชมหน่อยน้องคาเลนเป็นยังไงบ้าง
ก็มีการบอกนะคะบอกว่าชื่อหวังสีเจ้านะคะบอกว่าพี่เต้ผมเนี่ยเดือดแล้วนะอย่างนี้เลย
พี่เต้ผมเดือดด้วยนะคะมีใครอีกคะ
ค่ะ มีการคุณโอตีค่ะมีการบอกว่าเหมือนหักกันไปกันมานะเรื่องราวนะระหว่างทนายเดชากับสสเต้อะไรเนี่ยแหละแล้วก็เหมือนมีการบอกว่าสสหรือมาเฟียครับเนี่ยบอกแบบนี้เลย
คุณผู้ชมนะคะมีการแสดงความคิดเห็นอันเนี้ยเป็นในมุมของที่ว่าสสเต้เขาออกมาประกาศ
ค่ะ อืม
ว่าอย่ามาล้ำเส้นเขานั่นแหละ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ในส่วนของทนายเดชานะน้องคาเลนเขาก็ได้มีการงัดคลิปเสียงออกมา
ค่ะ อืม
คือการที่คุณเต้เนี่ยออกมาพูดเนี่ยมันก็เป็นลักษณะที่ว่าเอ้ยจะดำเนินตามกฎหมายที่มันมีอยู่บทลงโทษที่มันมีอยู่แต่ว่าพอเป็นคลิปเสียงที่ทนายเดชาเอาออกมาเปิดเผยเนี่ยมันกลายเป็นว่ามีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นด้วยนะ
ค่ะ อืม
ฉะนั้นจะเป็นยังไงคุณผู้ชมไปฟังกันเลยค่ะ